กกต.สป.จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่ห้องประชุมชั้น สี่ โรงแรมเบย์ศรีนครินทร์ ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการจัดโครงการให้ความรู้เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนายกเทศมนตรีในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางแก้ว เทศบาลเมืองพระประแดง เทศบาลเมืองลัดหลวง เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย โดยมีนายปฐมพงศ์โพธิโต ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดถึงผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเทศบาล คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาล ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกเทศบาล และนายกเทศมนตรีเข้าร่วม โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการหาเสียงเลือกตั้ง และข้อห้ามในการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง สิทธิต่างๆของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ทั้งนี้นายปฐมพงศ์โพธิโต ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ก็ยังได้เชิญชวนประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นี้ด้วย
คิว อาร์ code ให้ นะครับท่านครับท่านดาวน์โหลดนะสแกน คิว อาร์ code เอ่อเรื่องที่ชี้แจงวันนี้นะครับท่านครับก็อย่างที่ผมเรียนท่านตอนต้นคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม และวิธีการหาเสียงเลือกตั้งนะครับในส่วนของท่านสมชายเทพอารีนันท์นะครับเป็นรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ นะครับซึ่ง ตอนท้ายก็จะพูดคุยท่านฟังในเรื่องของค่าใช้จ่ายใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่เกินกว่าที่กกตกำหนดหรือไม่รายละเอียดของค่าใช้จ่ายเป็นก็ไม่มีคู่แข่งนะท่านเนาะข้อที่สองท่านต้องชนะโหวตโนข้อที่สามท่านต้องได้คะแนนไม่สิบนะร้อยละสิบนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน